ท่านประธานทุกจังหวัด พี่น้องเพื่อนๆ และผู้ติดตามที่กระผมรักเคารพยิ่งทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดที่น่าอยู่ มีเพื่อนๆ เทาชมพูที่น่ารัก ด้วยความยินดียิ่ง
ค่ะ เชิญนะคะ ค่ะ และประธานร่วมจังหวัดอำนาจเจริญ คุณสุไกรแก้ววิไลนะคะ
ปรบมือให้กับทุกจังหวัดด้วยครับ
เดี๋ยวยังไม่หมด ประธานร่วมกลุ่มปปค่ะ คุณกฤษเผาโทค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ เรายังไม่นับค่ะ ให้ประธานรถนะคะ
ประธานสุรินทร์นำหน้าไปเลยครับ